ตะลึง
ตะลึง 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 ตะลึงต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 ึงโอ้ พูดโดยห้ามใส่ทำนอง
พูดด้วย โอ้ย อ๋อหูอะไรคนมาไหนอ่ะ กูชอบ สวัสดีครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องตอมอรีแอคนะครับผมและวันนี้นะครับผมเราก็มาเอาใจพี่ๆน้องๆเพื่อนๆที่เป็นแฟนซีรีส์นับสิบจะจูบนะจ๊ะถึงมันจะจบไปบ้างแล้วแต่ความเป็นเก้าอัพก็ยังอยู่ให้เราได้จีนเวอร์ จีนเวอร์บอกเลยนะจ๊ะวันนี้ตามคำเรียกร้องเลยนะครับผมตังเมย์ก็เลยจะมาดู TikTok ของ Lovely Writer The Series แล้วก็มีของแฟนๆด้วยใช่ไหมทีมงานของแฟนๆที่เขาทำมาให้กับเก้าอัพด้วยเราก็จะมาดูแล้วก็อ่านคอมเมนต์ได้ก็อ่านไปด้วยกันนะครับผมโอเคเพื่อการเสียเวลาเดี๋ยวเราไปดูหน้า TikTok ที่เราจะไปดูกันเลยหน้าแรกที่เราจะมาดูกัน <laughs> ไม่ใช่ Lovely Writer อย่างไรนะจ๊ะแต่เป็นหน้าของตอมอเข้าเมืองเองจ้า ก็ฝากด้วยนะครับผมสำหรับ Account ตอมอเข้าเมืองนะครับผมซึ่ง ขายหน่อยละกันก่อนไปอย่าเพิ่งกดออกนะจ๊ะอย่าเพิ่งข้ามนะจ๊ะก็ขายหน่อยละกันนะว่านี่เรามีคลิปเด็ดๆคลิปปังคลิปปัวของเราเลยนะจ๊ะก็คือคลิปเต้น Blackpink in your area นะจ๊ะเนี่ยก็เป็นคลิปนี้นะจ๊ะ Blackpink in your area ก็คือ เขาเรียกว่าอะไรเป็นคลิปแบบ แจ้งเกิดเลยก็ว่าได้แบบแสนวิวอ่ะ เนี่ยลองฟังดูดิแล้วก็ใน YouTube ก็อีก 300,000 วิวซึ่งทำให้ทุกคนได้รู้จักตอมอเข้าเมืองมายิ่งขึ้นนะครับผมก็คลิปนี้นะจ๊ะ โอเคครับผมก็ ขายของประมาณนี้ก่อนละกันนะจ๊ะโอเคครับผมเรามาดูกันเลยนะครับผมว่า Account Lovely Writer Official เนี่ยเขาจะมีคลิปอะไรดีๆมาให้เราได้ดูบ้างนะครับว่าเป็นนักแสดงคนไหนบ้างนะจ๊ะก็21คลิปเหรอเอาดูของเก้าอัพก็ได้เป็นหลักนะจ๊ะโอเคครับผมมาโอเคไปคลิปแรกๆก็ได้จ้ะคลิปแรกๆนะจ๊ะ Kiss อุ้ยเอาทำไมอ่ะ คลิปนี้อัพดูสูงกว่าเก้า อ้อยน่ารัก คือเก้าทำดูเป็นเท่นะแต่อัพทำทำไมดูเป็นหูกระต่ายจังเลย เจ้ามังกรกับเจ้ากระต่าย อ๋อคือ <laughs> ความคู่ซีก็จะเขินๆนิดนึงนะจ๊ะ พี่จัสติน
เจ้าเรือจะไปกินข้าวเจ้าเรือจะไปกินข้าวของคนชื่อก้าวลุกขึ้นมาแจวเอ้า
แจวมันจะจับจึงกัน อ๋อนี่ตอนถ่ายคลิปรับน้อง อัพคืออัพเนี่ยมีความมูจิขึ้นกับความมูจิมากเลยเนาะมีความแบบดีมากเลยอะไม่รู้จะบอกว่าไง อันนี้ล่ะ
อาจเป็นคนที่ฟ้า
เออนะจ๊ะก็มีความ เสี่ยงโดนลิขสิทธิ์แป๊บหนึ่ง โอ้ยคือแบบ เนี่ยคืออัพอะใส่อะไรมันก็ดูมูจิไปเลยหมดเลยเว้ย มูจิไม่ได้เข้านะแต่เรารู้สึกว่าอัพอะเหมาะอะไรที่มันเป็น earth tone แล้วก็เป็นแบบ feel แบบมูจิอะทุกคนพอ get feel เขาว่ามูจิปะ
เอ
น่ารัก ดูดิ เขาดู take care กันเนาะ
ดูแฟนไง
อ๋อแต่อัพสูงนะว่าไม่ได้ เอออุ้ยทำไมหล่อจังเลยอ่ะ อุ้ยทำไมหล่อจังเลย
เดาอายุเหรอ
อ๋อน่ารัก น่ารักก้าวคือหล่อมากเลยอ่ะคือพอเข้าฟิลเตอร์เราคือโคตรหล่อเลยเนาะ
เออ
หน้าแบบเหมือนพระเอกจีนเลยอะคือความ TikTok มันจะมีความเพิ่มตาโตเพิ่มความคางเรียวอย่างเงี้ย ก้าวคือกลายเป็นแบบ พระเอกเมืองจีนไปเลยอะ โอ้โลดต่อไปอัพ เจ้ากระต่ายของเรา แบลแบลไปอีก ไหน อ้า น่ารักอ่ะ น่ารักอ่ะน่ารักอ่ะทุกคน น่ารักมากเลย
ขายอะไรไหมครับ มีขายทุกอย่างครับ ตั้งแต่ว่าวเล็กยันว่าวใหญ่
อ๋อ แล้วนี่ผมใช้สิทธิ์เรารักกันได้ไหมครับ
สิทธิ์เราละกัน
ไม่ขายแล้ว
พบคนเขินหนึ่งอัตรา
เก็บร้าน ขายอะไรไหมครับ
พบคนเขินหนึ่งอัตรา
มีขายทุกอย่างครับตั้งแต่ว่าวเล็กยันว่าวใหญ่
อ๋อ แล้วนี่ผมใช้สิทธิ์เรารักกันได้ไหมครับ
เอางั้นเลยเหรอคะ แต่แล้ว
ไม่ขายแล้ว
เหรอ โอ้ โอ้เอ้ยกูนี่
เราสามารถเปิดแบบเบาๆได้ปะ
ได้ โอ้ยน่ารักโอ้ยเจ้าอัพกับเสื้อตัวใหญ่ของเขาจริงๆเลยอ่ะ เนาะแบบดูดีมากเลยทุกคนคิดเหมือนตัวเมย์ไหมคือแบบ น่ารักอ่ะ ความผู้ชายเต้นก็จะเขินๆนิดนึง น่ารักทำไมดูสูงจังเลยอ่ะ หน้าดูเล็กเล็กอะเล็กแบบเล็กมากเลยอะ โอ้ ทำไมหล่อจังเลยวะ ฟิลเตอร์อะไรเนี่ย โคตรหล่อเลยอะ หล่อพอเตอร์บักเก้า ที่บอกคนเมืองแต่ก่อนไหนอ่ะหน้าแบบหล่อขนาดเลยอ่ะ โอ้ยน่ารัก โอ้ย น่ารักอ่ะ อ๋อ น่ารักเลยอ่ะอุ้ยน่ารักคนหนึ่งขาวคนหนึ่งดำอย่างเงี้ยเนาะชุดขาวชุดดำอ่ะ น่ารัก ไอ้เก้าจะคือ
เต้นบ้างสิ เดี๋ยวจะน่ารักเหมือนเขา
<laughs> ไม่ได้อ่ะ โอ้ยขนนะ ต้องชอบแบบไหน อะไรอะไรก็เป็นหน้าเธอเราต้องร้องยังไงไม่ให้ติดลิขสิทธิ์อะไรก็แค่ใจเธอ โอ้ยน่ารัก อัพต้องยืนด้วยเหรอจริงอัพต้องยืนด้วยเหรอ นานให้เธอเป็นใจว่าที่มีฉันอยู่ น่ารักอ่ะ เกี่ยวความ คูเจลที่หน้าผาก เธอฉันก็พอใจ
เออนี่คือดับจริง
ดับจริงดับปุ๋ยไปแล้วจ้ะก้าวนะกล้ามแน่นไม่พอนมแน่นอีกต่างหากเลยเนาะนมแบบ หน้าหลอดจิ้มแล้วก็ดูด มากๆเลย ไหนเต้นกับเอ๋ย อ๋อบรูซ ความในแบบของบรูซหายไปหมดเลยกู บรูซ บ้านสวยเนาะ แจ็คแป๊บโฮเพลงของแจ็คแป๊บโฮ โอ้ยบูธฉันชอบบูธมากเลยอ่ะเมื่อก่อนอ่ะ อ๋อที่ว่าขับรถอยู่ไอ้หยอกหยอก อ๋อเพลงเนี่ยเหรออีแป๊บหนึ่งนะไม่ถูกตับหยอกหยอก พูดด้วยห้ามใส่ทำด้วยพูดด้วยคนเมืองแล้ว
พูดโดยห้ามใส่ทำนอง พูดโดยห้ามใส่ทำนอง
อ๋อหูอะไรคนมาไหนอ่ะ คือมันเป็นปกติของคนเหนือเว้ยคือแบบหลาย โดยส่วนมากดีกว่าจะพูดคำว่าโดยเป็นด้วย คือจะรู้เลยว่ามาจากภาคเหนือพูดด้วยไม่แหมน้องเอาใหม่เอาฟังใหม่
พูดโดยห้ามใส่ทำนอง โดเรมีโดเรมีซอลลา
เออได้อยู่ได้อยู่
เฮ้ย
โอ้ย
อยากเจอคนจริงใจมีไหมแถวนี้
<laughs> มีไหม
เฮ้ยมันเป็นทำนองปะ ชีวิตกูมีแต่เงินมีแต่ทองมีแต่ฮิ
เพลงอะไรวะ
เออไม่เคยฟัง
พูดคำว่ากินจุ๊บจิ๊บ
กินจุบ
กินจุ๊บจิ๊บสองครั้งโอเค
เป็นเราต้องยังไงกินจุ๊บจิ๊บ
กินจุบจิบกินจุบจิบกินจุบกินจิบกินจุบจิบแทนแทนแทน <laughs> ที่พอดอันเนี้ยไม่ใช่ว่าอะไรนะ หล่อมากเลยอะ คือนางไปอยู่กับ TikTok แล้วคือเอาจริงอัพอะ ไปอยู่กับ TikTok แล้วคือความน่ารักลดลงนะเพราะว่าตามันโตผิดปกติใช่ไหม แต่ก็คือแบบ พระเอกหนังเจ๊กอะรู้จักเหรอพระเอกหนังจีนเวอร์พระเอกหนังจีนคือแบบ โอ้ยเจ๊กหงอซันสี่เลยอะเวอร์
โอเย
มาได้ตั้งแต่โอ้แล้ว มาโอ้คุณพีท
พูดโดยห้ามใส่ทำนอง
มาได้ตั้งแต่โอเยแล้วอะโอ้ยน้องตกน้องตกเดี๋ยวฟังใหม่ฟังใหม่ตั้งแต่โดเรมีใหม่
โดเรมีโดเรมีซอลลา เฮ้ย
หล่อมากเลยอะอันนี้ดูแล้วขอเสพใบหน้านะ
อยากเจอคนจริงใจมีไหมแถวนี้
คือ
เฮ้ยมันเป็นทำนองปะ
ฟิลเตอร์ดีมากเลยอะ หล่อมากเลยอะ
ชีวิตกูมีแต่เงินมีแต่ทองมีแต่ฮิ
ไปฉีดปากให้เหมือน ก้าวดีไหม
พูดคำว่ากินจุ๊บจิ๊บ
กินจุบ
กินจุ๊บจิ๊บสองครั้งโอเค
เออนี่เนี่ยหล่อมากเลย
โอเย โอเยโอโอเย
โอ้ มาได้ตั้งแต่โอ้แล้วเจ้า
ยากอ่ะ
เจ็บเจ็บนิดนิดนะ
เจ็บนิดนิดนะเจ็บนิดนิดนะ
<laughs>
เจ็บเหมือนมดกัด
นิด
นิดเดียวโอ้ยพยายามจะฝืนไม่ให้มันเป็นทำนองอยู่
เดียว <laughs> ตะลึง
ตะลึง ตะลึง ตะลึงตะลึงตะลึงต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 ึงโอ้ย พูดโดยห้ามใส่ทำนอง
พูดด้วย โอ้ยคลิปนี้ฮะมากต้องไม่ให้คลิปนี้เป็น <laughs> คำคมกะละแมได้ไหมให้คำคมกะละแมกับคลิปนี้ได้ไหมตลกมากคลิปนี้ตลกมาก ไหนอะคลิปที่เขาบอกว่าถ่าย TikTok ลงอะ
ก็คลิปนี้ไง
แค่นี้เหรอ โดนแกล้งอันนี้คือโดนแกล้งเหรอโอเคเราดูอ่านใน Lovely Lighter Official เสร็จมาแล้วใช่ไหมเดี๋ยวตอเมขอไปอ่านคอมเมนต์ก่อนที่เรารู้สึกว่าคลิปที่เราชอบก็จะมีคลิปนี้แล้วก็คลิปห้ามพูดด้วยไม่ใส่ทำนองอีกคลิปหนึ่งขอไปอ่านคอมเมนต์คร่าวๆนะจ๊ะโอเคจ้าไปอ่านคอมเมนต์กันนะจ๊ะคลิปอันนี้คลิปหูกระต่ายนะจ๊ะเขาบอกว่าคุณภูมิพันธ์น่ารักกันไปแล้วนะจ๊ะนพเก้าสนุกใหญ่เลยนะจ๊ะไม่ดูคลิปจบก็มาเลยน่ารักเข้าโลกเลยก็น่ารักจริงนะเป็นบทลงโทษคุณนพเก้าก็ดูมีความสุขนพเก้าถูกใจสิ่งนี้ชอบแหละดูออกภูมิพันธ์น่ารัก โอ้ยน่ารักจริงก็คือบอกได้เลยว่าอัพใส่หูกระต่ายคือเหมือนไม่ได้ใส่เพราะว่าสำหรับนี่อัพคือกระต่ายอยู่แล้วนะจ๊ะส่วนเก้าคือเต้ามังกรของตมออยู่แล้วนะจ๊ะโอเคเราไปดูคลิปห้ามพูดด้วยไม่ใส่ทำนองดีกว่าเอ็นดูอยากได้เป็นแฟนจังติดตรงนี้คุณเก้ามีอัพมีเมียชื่ออัพอาจจะลุงเอ็นดูบนสวรรค์มีเกมแบบนี้ให้เล่นด้วยเหรอครับพระเจ้าโอ้ดีใช่หน้าเหมือนกับพระเจ้ากล้องดีมากเลยค่ะติดไฟติดพระเจ้าเออจริงเนาะ หล่อจริง รีเพย์ชายนี่เพลงชั้นสูงมากเราก็คิดอยู่นะว่าเพลงคุ้นๆข้างหลังอะแต่เรามัวแต่ดูหน้าคนหล่อก็เลย <laughs> ดูคนคอมเมนต์เลขนำโชคช่องสำรองพูดด้วย <laughs> มีคนเห็นเหมือนฉันด้วยพูดด้วยนะจ๊ะแต่เราไม่ว่ากันนะจ๊ะมันเป็น accent ใคร accent มันนะจ๊ะน่ารักแท้สูไม่รอดคุณก้าวมีแต่ทำนองจริง ตะลึงอ่ะข้างนั้นก็คือจบแล้วล่ะโอ้ก็คือจบแล้วจ้ะไม่ได้แล้วจ้ะโอเคมีทำนองหมดขอชื่อฟิลเตอร์ได้ไหมฮะโอ้ไหนลองกดดิชื่อฟิลเตอร์อ่ะอ๋อฟิลเตอร์พูดโดยห้ามใส่ทำนองค่ะพูดโดยห้ามจะด้วยแล้วเนี่ย <laughs> พูดโดยห้ามใส่ทำนองค่ะโอเคเลื่อนลงต่อจ้ะนะครับผมก็ จบไปแล้วสำหรับ Lovely Lighter Official นะจ๊ะโอเคครับผมเดี๋ยวเราไปดูของแฟนคลับบางส่วนเดี๋ยวเราคร่าวๆแบบให้หายคิดถึงกันนะจ๊ะโอเคเดี๋ยวไปดูกันเลยก็ตอนนี้นะครับผมเราได้เข้ามาที่ #Lovely Lighter the Series แล้วนะจ๊ะเราก็จะมาดูคลิปอื่นๆต่างๆที่เขาได้ทำการ recap มาหรือว่าได้ทำการ แคปมานะจ๊ะโอเคเราจะมาดูคลิปแรกนะครับคลิปที่เรายังไม่เคยได้ดูกันเลยนะคลิปนี้นะจ๊ะ ฉันหิวนมจ้ะ โอ้ ฉันไม่เห็นแต่นมจ้ะเอาจริง <laughs> โอ้ยทำไมต้องใส่กางเกงที่มันแบบผิวด้วยอะใส่ไม่ดีเลย อ่ะเลื่อนต่อไป
พี่ก้าวเดี๋ยวหนูนับ1 2 3แล้วพี่ก้าวทำหน้าน่ารักนะหนึ่งเอ้ยอย่าพึ่งหนึ่งสองเอ้ยอย่าพึ่งสิ
ยังเลยยังไม่
พี่ก้าว
นางมีความใส่ซื่อใส่ซื่อหนึ่งใส่ซื่อเวอร์
Little man, but when he loves me, I feel like
I hate them when he
calls me
หอมหัว หอมหัวดำ
It's a hard knock.
กูชอบเพลงที่เราใส่เหลือเกิน ทำไม
It's a hard knock.
เนี่ยอัพคือหน้าเล็กไปเลยอ่ะแต่ก้าวคือหล่อมากเลยอ่ะ เนี่ย น่ารัก
คือเราไม่เคยจูบมาก่อน ไม่เคยจูบใครมาก่อนแบบเนี้ยแล้วมันแบบมันงงมันแบบมันทำตัวไม่ถูกมันไม่รู้ว่าจะทำยังไงแล้วก็คือมันไม่พอดีเลยจริงๆครับผมตอนแรกแต่ว่าก็ได้ก้าวช่วยไว้ว่าแบบ
น่ารักอ่ะอูน่าเทพเจ้า
แก้มเขาเนี่ยถ้าสังเกตดีๆดูในซีรีส์เนี่ยแก้มเขาจะน่ารักมาก ใช่
ทำไมเขาต้องยิ้มอย่างนั้นน่ะ น่ารัก เอาความดีงามบนโลกใบนี้มากเลยทุกคน เอาดีมาก
มันเยอะไปแล้วเนี่ย มาคุณทำเอง
เจลอะไรอ่ะ จำไม่ได้ แก้ปวดเหรอ อ๋ออะโลเวล่าน้ำร้อนลวกทำไมฉันมองเป็นเจลอย่างอื่นไปได้วะ โอ๊ย โอ๊ยฉันไม่เอาผมทรงนี้ไม่ไหวแล้วหัวปูคือดีเวอร์หัวปู โอ๊ยดีมาก ใครมีรูปเซตนี้ฉันขอเลยได้ไหมส่งอะไรไหมฉันก็ได้ทวิตเตอร์ก็ได้หรือว่าอะไรก็ได้รูปเนี่ยรูปที่เขาถ่ายเนี่ยรูปเนี่ยเดี๋ยวดูแป๊บนึงนะเนี่ยรูปเซตเนี่ยอ่ะอุ้ยมีหลายที่เลยมีหลายที่เลยมีหลายที่เลยขอรูปหน่อยนะจ๊ะใครมีรูปเซตนี้ขอหน่อยขอแบบ HD เลยจะไปตั้งภาพหน้าจอ
นพเก้าเดชาวัฒนคุณนะครับไปแอลทะเล
อุ้ยเหนือ
ภูเขาไปแอลบอยแล้วแมวครับเวลาเลี้ยงแมวเนี่ยเขารู้สึกว่าเขาต้องแบบว่าดูแลมันนักเวลาเขา
โอ้ยน่ารัก
ถ้ามันไข่เล่นด้วยเฮาเดี๋ยวมันก็มาหา
ถ้ามันไข่เล่นด้วยเฮามันก็มาหา
มันมีไข่ชอบอากาศร้อนนะเครื่องบินครับผมเพราะว่า รถไฟนี่หนังบ่อยนะฮะนอนไม่ค่อยรับนาฬิกาครับผมใส่สร้อยคอมันได้ คันคอ ล่นดีกว่าฮะรู้สึกว่าได้เหงื่อดีเล่นฟิตเนสนี่รู้สึกว่าเล่นฟิตเนสในห้องแอร์เหงื่อไม่ค่อยออกตุ๊กแกครับผม
ล่น วิ่งวิ่งวิ่ง ตกโต
ตอบได้เหรอตุ๊กโตครับ กลัวตั้งแต่ละออนแล้ว ตุ๊กคุณครับแมงสาบมากลัวฮะ
กวนแต่ละอ่อน
สงกรานต์ดีกว่าฮะ เย็นดีฮะตุ๊กตาครับรู้สึกว่าดอกไม้ไปนี่มันก็เหี่ยวเก็บไว้มันได้ดอกไม้แห้งไปมันก็เก็บไว้หมดไปได้อยู่ดีฮะผม
แมน แมน แมน
รู้สึกได้ตุ๊กตาดีกว่าได้กอดตัว ลูกประจายดีกว่าฮะสอนเนี่ยใครสอนเตะฟุตบอลอย่างเงี้ย
ลูกผู้ชาย
ฟุตบอลครับถ้ามีลูกก็จะสอนลูกเตะบอล รถถีบครับผมแก่งโหครับ แก่งฮังเลเลียนผีหลอกดีกว่ามันก็กลัวผีหลอกแต่กลัวคนหลอกมากกว่าเชียงใหม่ครับผมพะเยานี่อยู่มาตั้งแต่เกิดครับก่ายละ
เรียน
เก้านกเก้าเดชาพัฒนสุด
กายครับ อันนี้กันนะอ่ะ ก็นะครับผมจบไปแล้วนะครับผมสำหรับ #lovelylighter นะใครมี hashtag เพิ่มเติมอยากให้ตังเมทำ EP ที่2คอมเมนต์เข้ามานะครับผมคอมเมนต์เข้ามาเยอะๆเพราะว่าตังเมก็ไม่รู้ว่าจะดูคลิปไหนแล้วนะจ๊ะคอมเมนต์คลิปเข้ามาเยอะๆก็ได้นะจ๊ะไม่จำเป็นต้องเป็น TikTok ก็ได้เป็นอย่างอื่นก็ได้นะครับผม ก็ดีงามมากเมื่อเราได้มา fulfill อีกครั้งหนึ่งได้มา recharge กับ ความก้าวอัพอีกครั้งหนึ่งความเจ้ากระต่ายกับเจ้ามังกรของตังเมอีกครั้งหนึ่งนะครับผมมันดีงามมากๆเลยนะครับผมก็ขอขอบคุณที่ทุกคนแนะนำ คอนเทนต์นี้มาให้ตังเมนะครับผมแล้วอยากให้ตังเมมี EP ที่ 2 ก็คอมเมนต์เข้ามากันเยอะๆนะจ๊ะโอเคครับผมหวังว่าวันนี้ทุกคนจะชอบการ react ของตังเมนะครับผมไม่มากก็น้อยนะจ๊ะยังไงก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด subscribe ให้ตังเมด้วยละกันนะครับผมและที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งให้ด้วยนะจ๊ะ ก็ตังเมตามอ่านทุกคอมเมนต์นะครับผมถึงอาจจะไม่ค่อยได้กดไลค์หรือว่าคอมเมนต์อะไรมากก็จะพยายามกลับมาคอมเมนต์ให้ได้นะครับผมตามอ่านอยู่ตลอดนะจ๊ะหวังว่าแฟนคลับของก้าวและก็อัพ จะ ดูคลิปตังเมแล้วก็ช่วยกันแชร์ให้ทุกคนได้ดูด้วยกันนะครับผมวันนี้ตังเมต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วบ๊ายบาย You don't say more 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 and more.